สวัสดียามเช้าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะพี่น้องค่ะ มายืนชมพูดคุยบนระเบียงบ้าน กับสายหมอกเนาะวันนี้เหมือนฟ้าแจ้งนะคะ ไลๆแต่ไกล อ๋อนางงามใส่บาตรแล้ว นางงามนางงอมของเรา สตาร์ทเริ่มงานแล้วนะคะ <laughs> ต้องต้องกวดทุกวันบ่ยาย
โอ้ก็เบิ่งว่าบ่
แสงอาทิตย์ลำไรเนาะด้านนี้ต้องอยู่เข้าไปในไร่ถึงจะเห็นยามเช้าเพราะต้นไม้ใหญ่แล้วเนาะ เอ้ย มานั่งคุยจิบกาแฟที่ระเบียงบ้านเนาะสิบ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วดูซิเวลาไปเร็วนะคะเป็นเวลาแห่งความสุขง่ายๆกับบ้านเรา อีกหน่อยก็ได้กลับไปเบลเยียมสู้งานต่อนะคะพี่น้องขา ธรรมชาติของบ้านนอกเนาะ อ่าได้ยินบ่อ่าเขาเรียกอะไรนะ ข่าวสารบ้านเฮายามเช้าเสียงจอยนะคะสื่อสารของเพชรบูรณ์เนาะ เรารวมด้วยช่วยกันเล่าเรื่องเล่านะคะกับปัญหาที่เกิดมันจะตกไหมเนี่ย มันจะตกไหมเนี่ย <laughs> มานั่งคุยกันดีกว่าค่ะ สดชื่นยามเช้าวันนี้น้องๆก็ เก็บพริกเนาะ เก็บพริกกันนะคะ ทำงาน อืมกาแฟแก้วที่สอง อุ้ยมาดูมุมนู้น นกกินลูกเออ มันไก่อะ มาข้าวเมา มาข้าวเมายามเช้านกจิบจิบ แดงอลามเต็มต้น คนไกลนะคะอยู่ทางนี้ก็คิดถึงทางนู้นอยู่ทางนู้นก็คิดถึงทางนี้เนาะยายจ๋ากลายเป็นคนสองบ้าน เมื่อวานยามเย็นประมาณ บ่ายสองมั้งทางเบลเยียมเนาะด้านนี้เราก็สองสามทุ่มสองทุ่ม สามทุ่ม อ่าก็ได้คุยกับปู่นะคะทางเมือง ทางเบลเยียมเนาะสามีโทรวันละสามรอบพี่น้องคะวันนี้อนุญาตไปดูฟุตบอลกับ เพื่อนๆ <laughs> ไปดูฟุตบอลกับเพื่อนๆเนาะก็คือมันจะเป็นจอใหญ่ของกาแฟ แล้วลูกชายอืมก็ฝากให้ลูกสาวไปเล่นกับลูกสาวนะคะเพราะวันนี้ลูกสาวไม่ได้ทำงาน สื่อสารออนไลน์ปัจจุบันเราก็สะดวกสบายเนาะอืมอยู่ไกลก็ได้เห็นหน้ากันตลอดเวลา ขอบคุณจริงๆขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยเนาะที่ห่วงใยถามไถ่ถึงปู่นะคะถึงถามไถ่ถึงความห่วงใยแม่เนาะ หลายสิ่งหลายอย่างเราต้องทำใจนะคะพี่น้องคะเอาจริง <laughs> สุดท้ายแล้วทุกๆคนก็มีแนวคิดแตกต่าง มันไม่ถูกใจกันทุกคนหรอกอืมเอาจริงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะกับชีวิตครอบครัวแต่ละคนเติบโตเนาะสู้ชีวิตเจอทุกข์ยากเจอลำบากแตกต่างกันไป ไม่มีผิดมีถูกนะคะอยู่ที่เขาชอบ การที่เราจะไปบอกใครให้ทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันไม่ได้ทั้งหมดหรอกอืมสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกในชีวิตของเขาเองตัวเรานะคะต้องรู้และหยุดที่ตัวเอง เนาะหยุดที่ตัวเองนะคะคำนี้ยายจ๋าก็บอกแม่เสมอเนาะความรักของแม่ห่วงใยลูกทุกคน อืมการน้อยเนื้อต่ำใจกับคำพูด หลายสิ่งหลายอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มองแล้วมันก็เหงานะคะ มองแล้วก็น่าสงสารคนแก่ อืม แต่ว่าทุกคนมีใครบ้างที่จะเข้าใจจะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจนะคะ เนาะ อายุมากแล้วก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ คนแก่มองมันก็ผิดหูผิดตาเหมือนยายจ๋าเห็นลูกอ่ะความรู้สึกว่ามันผิดอืมแต่เราเตือนแล้วมันเตือนไม่ได้มันก็จี๊ดอยู่ในหัวใจ แต่สุดท้ายแล้วเราถึงบอกว่ายายจ๋าถึงบอกว่าไม่มีใครทำให้เราสบายใจได้นอกจากตัวเรานะคำนี้ยายจ๋าก็ย้ำกับแม่เสมอเนาะอืมย้ำกับแม่เสมอเพราะว่าแกก็อายุมากเจ็ดสิบแล้วอืมแต่การพูดกับแม่ยายจ๋าก็จะพูดในมุมที่อยากให้แม่มีพลังแต่ทุกคำยายจ๋าก็พูดกับน้องกับพี่ทุกคนนะคะในมุมที่ว่าเออเนาะแม่เราแก่แล้วนะไม่รู้จะอยู่กับเรานานขนาดไหนช่วงนี้มีโอกาสที่จะดูแล ก็ร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าใครมีโอกาสได้ปฏิบัติแม่เนี่ยยายจ๋าอิจฉามากนะ อิจฉามากเนาะแต่คนเรามันก็เลือกไม่ได้ทุกอย่าง เหมือนกับเวลาเรารู้สึกว่าแม่เราไม่สบายใจเราอยากบอกว่าเออเนาะยกไปอยู่กับเราเลย <laughs> อะคำนี้ไม่ถูกใจพี่น้องขา <laughs> จะได้ตัดปัญหาไม่ต้องกังวลอะไรสักอย่างคือหนึ่งเราดูแลสองเออแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้ในความการเลือกของแกด้วยเนาะนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับและหยุดที่ตัวเราอืมเพราะยิ่งพูดหรือยิ่งทำไปมันก็ทำร้ายซึ่งกันและกันเนาะด้วยคำพูดเราอาจจะคำพูดแต่มันไม่ผิดหรอกอืมแต่ถ้ามันไม่ถูกใจเมื่อไหร่มันก็เกิดเรื่องเมื่อนั้นนะคะพี่น้องคะ <laughs> เอาจริงอืมเอาจริงเนาะทุกคนนะคะพี่น้องทุกคนเขายังทุกข์ยากเขายังลำบากเขายังต้องดิ้นรน โอเคสำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยก็ใช่ว่าสบายนะคะแต่โอเคเราก็อยู่ในระดับหนึ่งในส่วนที่อืมในส่วนที่เราสบายใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าการแบ่งปันหรือ จัดสรร ในส่วนของเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนาะเรามั่นคงเรามั่นใจในตัวเองนะคะเรามั่นใจในตัวเองวันข้างหน้าเราไม่ลำบากนะคะแต่ในส่วนทางเมืองไทยยายจ๋ามองทุกคนเนี่ยโอ้โห อยู่กับหนี้กับสินจริงๆยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้นะคะถ้าเป็นตัวยายจ๋านี่คงไม่รอด <laughs> แต่ ไม่รอดจริงๆอืมนะ <laughs> เออก็สู้กันไปนะก็ขอบคุณพี่น้องเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่วงนี้ก็พูดคุยสบายๆนะคะในมุมมองในสิ่งที่เห็นแล้วก็บรรยากาศในเมืองไทยนะคะสุขใดไหนเล่าเท่าบ้านเรานะคะพี่น้องร่วมตัวกินข้าวร่วมกันแค่นี้ก็สุขแล้ว นะสำหรับยายจ๋านะคะแต่ก็เข้าใจทุกๆคนนะคะในมุมมองที่ยังต้องวิ่ง สู้เพื่อตัวเองอืมเพราะหนึ่งสิ่งพูดได้เต็มปากเรายังช่วยพี่น้องได้ไม่เต็มที่นะคะการคำว่าเต็มที่ของการช่วยพี่น้องเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะทุกคนมีฝันและฝันใหญ่อืมใหญ่กันทุกคนนะคะฝันใหญ่กันทุกคนมีครอบครัวแตกแยกแหนงหน่อออกมาเป็นลูกเต้าอืมภาระหน้าที่ก็แตกต่างกันไปแล้วปัจจุบัน ค่าใช้จ่ายก็สูงมากอืมแต่ยายจ๋าก็มองนะอย่างน้องคนเล็กเนี่ย ภูมิใจกับเขาเลยแหละนะคะ กัดฟันสู้อืมแล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เขาได้แล้วก็น้องเขยก็ถือว่า ถือว่า เป็นผู้ชายไทยที่ดีคนหนึ่งนะคะเนาะ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าคู่ คู่ชีวิตไม่ว่าฝรั่งหรือไทยนะมีทั้งดีและแย่นะคะ อ่าการทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องธรรมดา แต่ อ่า การที่จะมาสู้ร่วมกันเนี่ยนะหนึ่งมุมมองหนึ่งเข้าใจนะคะอ่าหนึ่งอืม อย่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำพูด อืม เพราะมันหนีไม่พ้นละกับปัญหาครอบครัว อืมมันหนีไม่พ้นกับปัญหาครอบครัวและหนึ่งสิ่งเราจะใหญ่คนเดียวไม่ได้และเราก็จะสร้างคนเดียวไม่ได้นะคะมีคู่คิดคู่หูอืมหรือเราอาจจะเป็นแนวคิดอ่าสามีเป็นแรงเป็นพลังนะคะมันก็เป็น แรงผลักดันอย่างหนึ่งของครอบครัวเนาะอันนี้มองพี่ชายนะเป็นหนุ่มโสดโอ้โหละละสองแปดนี่น่าห่วงที่สุด <laughs> น่าห่วงที่สุดนะอืมห่วงสุขภาพมากกว่าเนาะอายุเราก็ไล่ๆขึ้นมาสี่สิบกว่ากันทุกคนแล้วนะแล้วยิ่งยายเนี่ยยิ่งแม่นะคะก็คือห่วงทุกๆคนเมื่อคืนการนอนฟังยายพูดกับลูกสาวน้อยนะอืมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราปลดแอกให้แม่ไม่ได้อ่าแต่จริงแล้วยากนะเอาจริงนะอันนี้พูดตรงๆเลยยายก็นั่งฟังอยู่เนี่ยยากนะมันยากอืมต้องทำใจ การที่จะทำให้คนที่เรารักมีความสุขในทุกเรื่องก็เราให้มีพอนะคำว่ามีพอก็ยากเช่นกันเพราะว่าได้ข้อนี้เขาก็ต้องก้าวต่อไปอีกถูกไหมชีวิตมันต้องสู้ชีวิตมันต้องดิ้นรนนะอืมความอยากไม่มีวันพอ ในเมืองพลนะ นะคำนี้ยายจ๋าเชื่อเลยว่าเมียฝรั่งทุกคนต้องเจอนะคะแต่ถ้าเราพูดแล้วเคลียร์แล้วทำในสิ่งที่เราทำได้เนี่ย อ่าหนึ่งเขาจะเข้าใจไหมเรา ก็ต้องพูดนะคะอ่าเราต้องใจแข็งเราต้องเข้มแข็งเราทำได้เท่านี้ อ่าสองเวลาการช่วยเหลือลูกพี่น้องเนี่ยมันยาวนานมาพอแล้วหรือยังนะคะแล้วก็อยากฝากบอกสาวๆรุ่นใหม่เลยเนาะสาวน้อยสาวน้อย <laughs> สาวที่เพิ่งเริ่มต้นสายฝอหนึ่งอย่าใจร้อนนะคะ อย่าใจร้อนกับสิ่งที่เราอยากปลดแอกคือช่วยเหลือครอบครัวเราอย่างเต็มที่ถ้าเราไม่โชคดีเจอสามีรวยหรือให้เราได้จริงๆนะคะอืมนี่คือหัวใจสองนะคะเราอาจจะได้การเริ่มต้น อ่าส่วนหนึ่งที่เขาเริ่มต้นให้โดยที่เราไม่เคยได้กับใครจงภูมิใจในตรงนั้นก่อนถ้าก้าวไปแล้วงานเป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเรานะคะวันนี้เขาอาจจะรักเราสามปียายจ๋ามองว่าฝรั่งเนี่ยแต่งงานกับคนไทยเนี่ยในรอบสามปีห้าปียังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะ <laughs> โปรโมชั่นรักตูหลงตูนะคะยังขออะไรได้หมดนะอ่าอันนี้คือยังดวงดีนะถ้าว่าโปรโมชั่นถึงห้าปีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตเนาะเปิดใจพูดคุยทุกเรื่องนะคะในมุมมองที่เราควร ที่จะทำให้เราสบายใจเองอืมไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าสามีไทยหรือสามีฝรั่งเขาก็ต้องการความเปิดใจนะแม้กระทั่งเราโกหกหนึ่งครั้งมันก็เป็นแผลในใจถามว่ายายจ๋าเคยโกหกสามีไหมมีเออนะแต่สิ่งไหนที่เอ่ยออกไปมันอาจจะไม่สมบูรณ์ประมาณว่าฉันจะมาทำห้องน้ำนะอ่ามาสมมติว่าขอสามีมาห้าหมื่นอย่างเงี้ยอาจจะหมดไปแค่สามหมื่นแต่เราไม่จำเป็นพูดจำนวนนี่อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรา หนึ่งคำพูดจะศักดิ์สิทธิ์ได้เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราพูดนะคะสองอืม อ่าเราจะสบายใจได้และก็ให้เขาเชื่อใจได้อืมเราต้องซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์กับคนอื่นยังไม่สำคัญเท่าซื่อสัตย์กับตัวเองพี่น้องขาจงจำไว้เลยว่าการโกหกคนอื่นนะมันง่ายอืมแต่ในใจเรารู้เต็มเต็ม ในใจเรารู้เต็มเต็มบาปมันอยู่ข้างในนะคุณจะสร้างบาปให้กับตัวเองด้วยความรู้สึกหรือคำพูดความคิดของตัวเองอันเนี้ยมันจะทรมานสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลืออดนะอืมสุดท้ายแล้วมันก็จะเหลืออดอืมคนเราเนี่ยเก็บไว้เต็มที่สุดท้ายมันก็พังอยู่ดีสุดท้ายมันจะไม่มีความสุขมันจะมองว่าเฮ้ยฉันทำดีแล้วทำไมมันไม่ได้ดีคำเหล่านี้มันจะผุดขึ้นมาแต่มันฝืนไง เขาเรียกว่าฝืนตัวเองอะนะฮะการฝืนตัวเองมันอาจจะได้ครั้งสองครั้ง แต่ถ้าฝืนจนตัวเองไม่ไหว คนที่ทุกข์ก็คือตัวเรานะคะพี่น้องขาเพราะฉะนั้นปลดแอกตัวนี้ให้ได้แล้วก็ปลดทุกข์จากหัวใจเราให้ได้ด้วยตัวเราเองนะคะคลิปเช้าวันนี้เนาะวันที่สิบสี่สิงหาคมนะคะก็มานั่งคุยที่ระเบียงเนาะฟ้าขาวๆใสๆแจ้งๆแบบนี้น่าจะมีแสงแดดอยู่นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยนะคะที่ถามไถ่ถึง ครอบครัวเนาะถึงแม่ถึง ปู่นะคะก็หลายสิ่งหลายอย่างเห็นไหมชีวิตมันหนีไม่พ้นนะคะอย่างปู่เนี่ยเรามองแบบทำใจเลย ทำใจเลยนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้คุยเขาก็ยิ้มแจ่มใสนะ เออเขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอันนี้เชื่อเลยนะคะแม้จะป่วยโรคร้ายแกพูดเลยความสุขฉันมีมาเต็มที่และถึงแม้ฉันตายก็ไม่เสียใจ นะถามว่าตอนนี้แกเจ็บปวดทรมานเพราะว่าล้าวไปทั้งแถบเลยนะคะล้าวไปทั้งแถบเลยเนาะเมื่อคืนนี้คุยกัน เราก็เลยพอพูดปั๊บนี่แกจะจำคำพูดของยายจ๋าเลยนะว่ากินข้าวนะมันจะได้แข็งแรงจะได้สู้กับโรคร้ายจะได้มีแหงอะไรเงี้ยแกก็จะหัวเราะนะหัวเราะบอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันก็หายพรุ่งนี้ฉันว่าฉันหายละก็ว่าบอกลูกสะใภ้นะคะพี่น้องคะ <laughs> อยู่ที่ไหนเราก็ติดที่นั่นจริงๆอืม เราโชคดีที่มีพ่อปู่คอยดูแลลูกหลานมาตลอดเนาะถึงวันนี้ อ่าเป็นเวลาที่เจ็บปวดของลูกหลานนะคะอย่างฝรั่งน้อยเนี่ยบอกเลยตอนนี้แกก็เศร้า เศร้าเพราะว่าปู่ไม่ได้กลับบ้านอืมแต่ก็ต้องทำใจ เห็นไหม สุดท้ายสุดท้ายไม่มีใครทำให้เรามีความสุขได้เท่าตัวเรา สร้างความสุขง่ายๆจากรอยยิ้มของตัวเองอืมถอยหลังสักก้าวแล้วมองว่าเราทำอะไรอยู่วันนี้ ถึงแม้เราทำผิดไม่มีใครไม่เคยทำผิดนะคะไม่มีใครไม่เคยทำผิด ผิดแล้วแก้ได้ต้องแก้ที่ตัวเรานะแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามองเห็นคนรอบข้างผิดไปหมด อันนี้ยากที่จะแก้นะแต่มันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่จะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน อ่านั่นคือสิ่งสำคัญนะคะเพราะต่างคนต่างมีมุมมองและแนวทางแตกต่างไม่มีผิดมีถูกแต่คุณจะสุขได้ยังไงเราเห็นได้ชัดเจนนะจงเชื่อนะทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ความรักของพ่อแม่ ถึงแม้เรามองว่า ไม่สม่ำเสมอแต่ จงนึกถึงเลยนะคะคำพรของพ่อแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังเป็นสิ่งที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรือง เนาะถึงจะทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ชีวิตยายจ๋าไม่เคยสบายแต่ก็ไม่เคยบอกตัวเองว่าตัวเองทุกข์นะคะอีแจ๋วล้างส้วมน่าอายไหมเป็นเมียฝรั่ง ไม่ได้แคร์นะคะขอให้ได้ทำงานแล้วมีเงินในมือตัวเอง มันคืออิสระในชีวิตอของตัวเอง ถามว่าจะให้ไปนั่งหลั่นล้าให้ผัวเลี้ยงได้ไหมสำหรับตัวยายจ๋าและลูกสามีเลี้ยงได้สบายเพราะปัจจุบันเขาก็จ่ายทุกอย่างให้ตัวเราแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะป้องกันให้กับตัวเองได้ยังไงอันนี้คือหัวใจและหลักที่เราควรคิดนะอย่าคิดแค่ว่า ได้ผัวฝรั่งหวังสบายอุ้ยงานไม่ต้องทำถ้าบุญวาสนาเราไม่มีพอไม่มีพอนะคะมาจากชาติปางก่อนอืม เราต้องปรับความคิดสร้างใหม่ให้กับตัวเองเนาะจงภูมิใจในสิ่งที่เรามีและเราสร้างเพิ่มเพื่อสร้างความภูมิใจให้กับคู่ของเราด้วยนะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็จะมีความสุขได้ในแบบของเราค่ะคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องค่ะ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศแสงแดดออกแต่เช้าเลยวันนี้ถ้าจะร้อนอยู่นะ <laughs> ดีเลยนะคะน้องชายเก็บพริกฝนจะได้ไม่ตกหำ วันนี้เดี๋ยวจะพาจะเข้าไปลุยไร่เนาะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะยายจ๋ามานี่ก็สิบเอ็ดวันละ อ่าสิบเอ็ดวันแล้วยังไม่ได้เข้าไป ลุยไร่เลยเดี๋ยวเรียกพี่ชายสองแปดเอารถแต๊กๆมารับน้องสาวบอกว่าลุยสิเมื่อก่อนยังเดินว่างั้น <laughs> เมื่อก่อนยังเดินเดี๋ยวนี้เดินไม่ได้หรือไงวะนะ นะคะชมบรรยากาศยามเช้ามะขามอ่อนพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากกินเบลเยียมสั่งด่วนเดี๋ยวยายจ๋ากินเผื่อนะ <laughs> สดชื่นยามเช้าระเบียงหน้าบ้านนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ